สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับลุงมอสนอนแมวและช่อง Sleep Cat ของลุงนะครับวันนี้ลุงก็จะพามาต่อ quest กันนะครับ quest ของเราตอนนี้ก็อยู่ใน quest หกดาวกันแล้วนะครับหลังจากที่ลุงทำ quest ไปประมาณสาม quest ก็มี quest อัปเกรดขึ้นมานะครับเป็นมังกรลมที่อยู่ใน Rampage ของเรานั่นเองนะครับ ก็เป็น monster ที่ชื่อว่า Ibushi นะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับก็เป็นมังกรที่ ตอนนี้เราจะได้สู้ อยู่ใน Rampage นะครับก็ออกมาเป็นตามลำดับนะครับตามที่ quest ได้บอกเลยจาก monster ตัวน้อยๆนะครับกลางๆแล้วก็จะเป็นเจ้าบอสของเรานั่นเองนะครับเป็นมังกรลม เจ้ามังกรลมตัวนี้นะครับก็ยังเป็นเช่นเคยนะครับที่ยังตามหาราชินีของมันนะครับ ซึ่งมันก็ได้ เตรียม พรรคพวกนะฮะของพวก Rampage ทั้งหลายเพื่อเข้ามาโจมตีหมู่บ้านนะครับเราก็รับหน้าที่ที่จะต้องไปต่อกรกับเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งวันนี้ลุงก็ยังใช้ชุดเป็นชุดของเจ้านากาดูก้านะครับและก็อาวุธ ที่ ธรรมดาธรรมดาอยู่นะครับ ซึ่งเน้นเป็นคมอาวุธ สีฟ้านะฮะซึ่งสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งคลิปนี้ลุงก็ ใช้เวลาในการสู้ค่อนข้างนานเลยนะครับก็ได้มีการตัดคลิปมาเพื่อไม่ให้ เป็นการเสียเวลานะครับ ให้ให้ดูกัน เป็นตัวอย่างนะครับก็ตามที่เห็นเลยนะครับเป็นมังกร ลมนะครับ ก็เริ่ม quest กันที่ Rampage นะฮะก็อย่าลืมนะฮะวิ่งหาเจ้าตัวนกนะครับเพิ่มพลัง stamina และก็เลือดของเราให้
里を守るでげ。
เต็มที่ครบครันนะครับก็เป็นมังกรที่ ใช้ลมเป็นหลักนะครับ โอ้นี่เลยครับสถานที่ก็อย่าลืมใช้ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆในแผนที่ที่ให้เรามานะครับให้คุ้มค่านะครับก็เป็นปืนใหญ่นะครับทำ damage ได้ค่อนข้างดี ซึ่งเป็นมังกรถือว่า ตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ การโจมตีก็ค่อนข้างหลากหลายครับแต่ก็ ไม่ได้หลบยากมากครับ ระยะค่อนข้างจะไกล เอาง่ายๆว่านอนแมวบ่อยๆนะฮะ รับรองสบาย นะครับเราก็จะมีจังหวะที่ขึ้นมาบอกให้เราเคาน์เตอร์นะ signal บอกว่าเออเป็นการเคาน์เตอร์เนี่ยสามารถทำ damage ให้เข้า ให้ กับเจ้านะฮะ Ibushi ตัวนี้ได้ค่อนข้าง ดีเลยนะครับเพราะว่า damage จากปกติเนี่ยกับกับตอนที่เคาน์เตอร์เนี่ยคือค่อนข้างต่างกันมากนะครับแนะนำให้ ลงมาโจมตีนะครับถ้าเราเล่นเป็นตี้ สี่ห้า คนคือ ลงมารุมมันก่อนเลยครับส่วนกับดักหรืออุปกรณ์ในฉากเนี่ยค่อนข้างจะทำ damage ได้น้อยนะถ้าเป็นช่วงที่เคาน์เตอร์เนี่ย นี่เลยนะครับ ตอนที่ลุงสู้นี่ถือว่าค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่า เลือดมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับตัวนี้ ก็นอนแมวไป สองสามรอบเหมือนกันนะฮะอย่างอย่างที่ quest ที่ลุงอัดมานี้ก็มีจังหวะที่ลุงก็นอนแมวเหมือนกันนะครับ โอ้นะครับ ดาบตีไม่ถึงนะครับจังหวะนี้ก็อาจจะต้องหาอุปกรณ์อื่นช่วยนะครับ อ้าวยัง delay อยู่ครับยังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนหา ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วย ตั้งป้อมนะครับ ใช้ในการโจมตีแทนเราได้นะครับลุงก็หาจังหวะอยู่ ยังไม่ delay สักทีนะครับ เลือดก็เหลือน้อยด้วย เอ้า จะตายไม่แน่นน่ะ บวกเลยตรงนี้ต้องบวกฮะ ตามไปตามไป นี่ครับ damage แต่ละครั้งก็สามสี่ร้อยนะอ้าวเรียบร้อยนะครับ ดอกเดียวจอดนะครับก็กลายเป็นลุงมอสนอนแมวไปตามปริยายนะครับ เอาเรียบร้อยนะครับ จากใน map นะฮะอาจจะเป็นป้อมที่ได้วางขึ้นมาใช้ทำ damage นะครับก็ ออกมาปุ๊บก็ เก็บของทันทีนะครับก็ quest นี้ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ สู้ไปเรื่อยๆนะครับเน้นเวลานะครับอาจจะนานหน่อยแต่เชื่อว่า จบได้แน่นอนนะครับ ก็ทำให้เราได้ชิ้นส่วน monster ต่างๆนะ คือคือของมันเนี่ยไว้ไปทำ ชุดหรืออาวุธได้นะ ค่อนข้างค่อนข้างจะ ดีเลยทีเดียวนะครับ หลังจบ quest ก็จะมีเนื้อเรื่องเกิดขึ้นนะครับ คำนี้เลยนะครับ ก็เป็นถามเป็นยังไงบ้าง เนี่ย take care นะ เราเป็นทีมเวิร์กกันมากเลยได้ดี นะ hunter ของเรา
姉様。
โนเป็นยังไงบ้าง แล้วเจ้าตัวนั้นไปไหนแล้วฮิโนะก็บอกเราว่านะเออฉันเนี่ยก็ไม่ได้เห็นถึงความรู้สึก
この騒ぎは収まりました。いぶしまき彦は
ของ เจ้าอิบุชินะมันอาจจะออกไปห่างไกลจากที่นี่มากแล้ว
いずこか遠くへ立ち去ったようです。
นี่แต่ฉันก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรแปลกๆอยู่นะเกี่ยวกับพวก Rampage เนี่ย มันยังติดขาติดใจฉันอยู่นะ
いぶしまき彦が現れた理由。
เออ อิบุชิมันต้องทำอะไรสักอย่างแน่นอนเลย
姉様がおっしゃっていた対の存在。
มันกำลังตามหาราชินีของมัน เอ๊ะมันยังก็ยังค้างคาใจอยู่นะ อิโนะมิมุโตะยังไงก็บอกทุกคนในหมู่บ้านของเราไว้เตรียมตัวไว้ก่อนนะเฝ้าระวังนะ เข้าใจแล้วค่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ผิดผิดถูกถูกนะครับ ก็หลังจากจบ quest ก็ เก็บ item นะที่ได้มา เพื่อไปทำชุดเกราะและอาวุธ ตอนนี้ก็บอกว่าเจ้ามังกรลมของเราก็ได้ ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ มาดูเลยว่าเรามีอาวุธนะครับเพิ่มเข้ามานะครับ อะไรบ้างก็จะเป็นอาวุธของเจ้า Ibushi นั่นเอง อ่า ชิ้นส่วนครบนะครับ damage หนึ่งร้อยแปดสิบได้ธาตุมังกรมาสิบ ได้คมฟ้ามาค่อนข้างยาวยังไงลุงก็ต้อง จัดไปก่อนนะฮะ นี่ชุดของเจ้า Ibushi นะครับ เท่ไปเลย ก็จะเป็น ชุดสีแดงนะครับก็เป็นชุดระดับสูงขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเพชรต่างๆที่ได้ เพิ่มเข้ามาครับจากที่เราได้กำจัดตัวเจ้า monster ต่างๆนะครับ ตัวใหม่ก็จะมีเพชรใหม่โผล่ออกมาเรื่อยๆนะครับก็นี่เลยอาวุธ นี่โชว์ไปก่อนนะ เรา damage ไม่เท่าไหร่ครับเน้นสวยเน้นเท่ไว้ก่อนครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ ดีที่สุดของลุงแล้วมั้ง นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการ สีชุดนะสามารถปรับสีชุดได้ละความเข้มความ สว่างของชุดสามารถปรับได้ละการปลดปลดล็อกเพิ่มขึ้น แล้วก็อาวุธเนี่ยก็ยังสามารถ Rampage ได้ เหมือนกับอาวุธทั่วๆไปเลยนะครับ ก็ดูก่อนว่าลุงมีวัตถุดิบครบไหมก็มีวัตถุดิบที่สามารถทำได้สองอย่างนะ defense กับเพิ่มธาตุมังกรก็ก็คงจะเป็นเพิ่มธาตุมังกรอ่ะดีดีสุด อ่ะทำไปก่อน นี่ก็คลิปนี้ยังไงลุงมอสก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ